อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีทอภิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคาม นะในช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ตกเข้ามาเดือนกุมภาจะเข้ามีนาแล้วนะครับ ลมหนาวยังมาเฉยเลยนะครับแทนที่จะเป็นฤดูร้อนแล้วนะครับ ซึ่งฤดูร้อนเนี่ยมันก็เลี้ยงไก่ง่ายนะครับแต่ถ้ามีลมหนาวเข้ามาแบบนี้ หรือว่ามีฝนรินปรอยๆมาเนี่ยยิ่งอันตรายนะครับในการเลี้ยงไก่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับในเรื่องของการขนส่งเนี่ยแน่นอนครับมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพทั้งคนทั้งไก่ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาขอบพระคุณพี่น้องที่ส่งข่าวผมเข้ามานะครับมีน้องๆบางท่านคอมเมนต์เข้ามาทางช่อง YouTube บอกว่าพี่ครับผมเห็นมิจฉาชีพไปแชร์ในเรื่องของลิงก์ไลน์เข้าไปสู่กลุ่มของพี่น้องชาวไก่ชนกลุ่มอื่น นะครับและก็มีการลงขายไก่ในกลุ่มอื่นโดยการใช้ รูปโปรไฟล์ของพี่อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารที่ดีมากสำหรับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ส่งข่าวนะครับที่มีความหวังดีที่เล่าสู่กันฟังนะครับผมขออนุญาตบอกอย่างนี้นะครับผมอีทอภิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคามจำไว้เลยนะครับผมไม่เคยไปแชร์ลิงก์ไลน์ลงกลุ่มของพี่ๆท่านอื่นแม้แต่ครั้งเดียวในวงการของพวกเรานะครับและก็ไม่เคยไปลงขายไก่ในกลุ่มไลน์ของพี่น้องท่านอื่นแม้แต่ครั้งเดียวในวงการเราที่ผมดำรงชีวิตมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่เห็นมิจฉาชีพนำรูปของผมไปสร้างโปรไฟล์แล้วนำไก่ไปลงในกลุ่มของพี่ๆท่านอื่นนะครับหรือว่าไปแชร์ลิงก์ไลน์ลงไปในกลุ่มของท่านอื่นเนี่ยให้เข้าใจไว้เลยว่านั่นคือมิจฉาชีพ 100% และต.ขรรค์ชัยฟาร์มใช้เบอร์โทรเบอร์เดียวเท่านั้นนั่นก็คือ 083-414-2471 ก็อาจจะมีพี่น้องหลายท่านที่ไม่เคยรู้จักผมนะครับอาจจะมีการหลงเชื่อแล้วเกิดการโอนเกิดความเสียหายแล้วก็อาจจะมีนะครับแต่ยังไม่เยอะตามที่ผมสืบมานะครับเพราะฉะนั้นฝากถึงพี่น้องทุกท่านนะครับที่เห็นข้อมูลดังกล่าวที่ผมพูดมาเนี่ยไปโผล่ในกลุ่มอื่นซึ่งไม่ใช่กลุ่มของเราก็พยายามฝากเตือนกันด้วยช่วยกันด้วยถ้าใครเห็นมิจฉาชีพนำรูปของผมนั้นไปโผล่ตามกลุ่มอื่นหรือว่าไปแชร์ลิงก์ไลน์ลงในกลุ่มอื่นให้แคปหน้าจอส่งมาที่ไลน์กลุ่มผมก็ได้หรือว่าไลน์ส่วนตัวผมก็ได้ตามเบอร์โทร 083-414-2471 นะครับส่งข้อมูลมาเลยครับแล้วผมจะให้รางวัลกับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสหรือใครที่ได้ข้อมูลในเรื่องของมิจฉาชีพนำบัญชีของคนอื่น ไปหลอกให้พี่น้องโอนเพื่อซื้อไก่หรือซื้ออะไรก็ตามนะครับโดยการใช้รูปผมเป็นโปรไฟล์ถ้าใครสามารถสืบจนถึงหมายเลขบัญชีที่มันนำมาหลอกลวงพี่น้องนะครับบอกผมได้ เดี๋ยวผมจะมีรางวัลให้นะครับสำหรับพี่น้องในกลุ่ม FC ต.ขรรค์ชัยฟาร์มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพม่ากลุ่มเชิงกลุ่มไหนก็ตามนะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกคนนั้นมีคุณภาพมีศักยภาพทุกคนน่ารักมากๆนะครับในกลุ่มผมทุกกลุ่มเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถควบคุมได้นะครับไม่ได้กลัวในเรื่องของมิจฉาชีพแต่ถ้ากลุ่มของพี่น้องกลุ่มอื่นที่ผมไม่ได้อยู่เนี่ยนะครับมีการหลอกลวงกันขึ้นเนี่ยตรงนี้นะอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพื่อที่จะยกมาตรฐานวงการของพวกเราให้มันดียิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการขจัด มิจฉาชีพพวกเหลือบอะไรต่างๆที่มันจะเข้ามาหวังผลประโยชน์มาหลอกลวงพี่น้องในวงการของพวกเรานะครับถ้าเราสามัคคีกันพวกนี้มันก็ไม่สามารถทำอะไรพี่น้องเราได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับจำไว้นะครับต.ขรรค์ชัยฟาร์มมหาสารคามใช้เบอร์โทรเบอร์เดียวเท่านั้นคือ 083-414-2471 ถ้าใครอยากจะติดตามนะครับก็กดตรงลูกศรด้านล่างตรงมุมจอตรงนี้นะครับมันก็จะมีรายละเอียดให้ทุกท่านนั้นสามารถเข้าไปติดต่อติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นไลน์กรุ๊ปไลน์ส่วนตัวกลุ่มพม่ากลุ่มเชิงนะครับหรือว่าลิงก์ TikTok สามารถกดเข้าไปติดตามพูดคุยสอบถามกันได้นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ EP นี้นะครับถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ